อ่า ครับสำหรับการเบิ้ลกระเดื่องนะครับ เราจะใช้หลักการโดยเอ่อ ทำเสียงดูก่อนนะครับ นะครับ ปกติเสียง B เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับกระเดื่องครับ รวมกับดู นะครับ เวลาเราเราจะ double เนี่ยรัวๆเนี่ยจะเป็น ก็คือ จะไม่มีแฮกจะมีแค่ ดู กระเดื่อง และ snare พี เอฟ นะครับ แล้วก็ ค่อยๆพูด หรือ หรือจิกะปุก็ได้ครับ นะครับ ส่วน การจะโชว์แบบถ้าเราเรียนได้สามเดือนเนี่ย จะโชว์แค่ นะครับ โดยเราอะ ทำแค่ ไงดีอะที่แรกเราออกมาใช่ไหมเราจะโชว์เพื่อนๆในโรงเรียน เราเรียนมาสามเดือนเนี่ย ที่แรก มาก็ต้อง เบิ้ลกระเดื่องให้เขาดูก่อน อย่างเช่นเสียงที่หนึ่งเสียงกระเดื่อง สอง สาม นะ ส่วนวาล์วเบสเนี่ย เนี่ย ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ และ เวลาเราบิด อย่างเช่นอะไรเดียก็ บิดไปแล้วก็พูดไป โจสปาปาปา ปาปา ปา ปา อย่างเงี้ย แค่นี้สามเดือนก็น่าจะเก่งแล้วนะ และ ถ้ามีเสียงอะไร แบบเสียงหยดน้ำเนี่ย เราก็บิด นะ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน